เมื่อมีการต้อนรับการเข้ามาในวงการด้วยความเป็นเสียงเพลงที่เป็นเพลงสลัมที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเจแปนแรปเปอร์หรือที่รู้จักกันว่า เจ เอส เอ ดี ซึ่งเป็นลูกชายของแจ๊ส ชวนชื่นที่เป็นศิลปินเพลงที่มีชื่อเสียงในวงการดังกล่าวการเป็นเพลงสลัมที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่มันเป็นเรื่องที่มีความยากลำบากและมีความรุนแรงมากๆซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเจแปนแรปเปอร์ที่เป็นลูกชายของแจ๊ส ชวนชื่นซึ่งเป็นศิลปินเพลงที่มีชื่อเสียงในวงการดัง กล่าวการเป็นเพลงสลัมที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่มันเป็นเรื่องที่มีความยากลำบากและมีความรุนแรงมากๆซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเจแปนแรปเปอร์ที่เป็นลูกชายของแจ๊ส ชวนชื่นซึ่งเป็นศิลปินเพลงที่มีชื่อเสียงในวงการดังกล่าวการเป็นเพลงสลัมที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่มันเป็นเรื่องที่มีความยากลำบากและมีความรุนแรงมากๆซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเจแปนแรปเปอร์ที่เป็นลูกชายของแจ๊ส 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 ชวนชื่นซึ่งเป็นศิลปินเพลงที่มี